มาแล้วครับ ขบวนสองห้าเก้านะครับ สี่โมงสิบห้านาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ กระแทกแรงๆครับ
เขายกไป โอ้ยตั้งนั้นไม่ถึงหรอก โอ้ยสี่สี่ศูนย์ห้า
ซ่อมนะครับ
ขายไม่ได้เพราะว่า ไม่เด็ก ยังหักเข้ามาเยอะ
สี่สี่ศูนย์ห้านะครับ ทางถนนอู่ทองนะครับ ขบวนสองห้าเก้า
จบแล้วปิด
ไปแล้ว อีกห้านาทีเจ็ดสองหกมานะครับ ออกสถานีกาญจนบุรี